สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับอาหารตามเสิร์ช อี พี ที่สามนะครับ ห่างหายไปนานเพราะว่าติดภารกิจนิดหน่อยตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ อี พี ที่สามนี้นะครับ เราจะทำอาหารตามที่แฟนคลับ request เข้ามานะครับ ซึ่ง อี พี ที่สามนี้เราจะมาทำ ผัดพริกแกงสะตอกุ้ง <laughs> ผัดพริกแกงสะตอกุ้งนะครับ ก่อนจะไปเริ่มทำนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปกันเลย สำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะครับ กุ้งนะครับ สตอ ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด หอมใหญ่ เครื่องแกงใต้นะครับ สำหรับการเลือกซื้อสตอนะครับ ต้องเลือกเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ยิ่งเข้มยิ่งดีนะครับ จะได้รสชาติที่ดียิ่งขึ้น เม็ดสตอนะครับ จะต้องเป็นเม็ดที่ใหญ่แล้วก็เรียงตัวสวยนะครับ การเรียงตัวเราสังเกตดูนะ จะมีการเรียงชิดติดกันนะครับ สวยงาม เม็ดใหญ่นะครับ สีเข้ม ถ้าเข้มกว่านี้ยิ่งดีนะครับ สำหรับพริกแกงใต้นะครับ วันนี้เราใช้พริกแกงของจังหวัดตรังนะครับ จุดเด่นก็คือมีการใส่กะปิมาในเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเตรียมสตอนะ เราก็ ตัดครึ่งอย่างนี้นะฮะ นี่แบบนี้ หลังจากนั้นก็แกะออกมานะครับ มันจะมีสองชั้นนะ คือมีส่วนเปลือกนอกแล้วก็ส่วนที่เป็นสีเหลืองนะ เราไม่เอานะฮะ เราเอาแค่ที่เป็นสีเขียวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ผ่าครึ่งแบบนี้ ทุกเม็ดเลยนะฮะ สำหรับวิธีการเตรียมหอมใหญ่นะครับ เราก็ ผ่าครึ่งก่อนนะครับ ขั้นต่อไปคือ เอาชั้นนอกออกนะครับ เลาะเปลือกชั้นนอกออก จากนั้นจะเห็นว่ายังมีรากติดอยู่นะครับ แล้วก็ตัดรากตรงนี้ออกไปนะครับ จากนั้นก็ หั่นครึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ หั่นด้านขวางออกนะครับ จะได้เป็นสี่ชิ้นแบบนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ แล้วก็ลวกกุ้ง ตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะครับ เราก็ ใส่กุ้งลงไปนะครับ เพื่อลวกนะ เสร็จแล้วเราก็ตักกุ้งไว้นะครับ ส่วนน้ำสต๊อกกุ้งตรงนี้เรายังไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะใช้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่น้ำมันประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็พยายามสับให้ละเอียดที่สุดนะครับ ผัดพอพริกแกงเริ่มหอมนะครับ จากนั้นใส่น้ำสต๊อกกุ้งลงไปนะครับ แล้วเราก็ผัดพริกแกงต่อจน เริ่มละลายนะครับ พยายามขยี้นะครับ ขยี้พริกแกงที่ยังเป็นก้อนอยู่ ให้ละลายจนหมดนะฮะ ตอนนี้ พริกแกงละลายหมดแล้วนะครับ เราก็ใส่สตอกับถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวเนี่ยเราจะหั่นประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดอย่างนี้ประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ จากนั้นก็ใส่ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาลงไป ตามด้วยน้ำปลาสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะฮะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วย กุ้งนะครับ ที่เตรียมเอาไว้ใส่ทั้งหมดเลย สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ใบมะกรูดนะฮะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับผัดพริกแกงสตอกุ้ง เดี๋ยวจะมา ชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ อร่อยนะครับ มีกลิ่นหอมของพริกแกงนะครับ แล้วก็เนื้อกุ้งเนี่ยมีความเด้งนะครับ มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความหวานนะครับ ส่วนรสชาติของพริกแกงเองก็อร่อยนะครับ มีความกลมกล่อม เพื่อนๆทางบ้านก็ลองไป ทำตามขั้นตอนและก็วิธีนี้ดูก็ได้นะฮะ